สามเลยอ่ะไป
อ่าห้าสี่พร้อมนะคะห้าสี่สามสองน้องหลินพูดความรู้สึกหน่อยค่ะคว้ามงสำเร็จแล้ว
เอาจริงๆก็ มาไกลมากเพราะว่าเมื่อวานยังบอกแม่ๆทุกคนอยู่เลยว่า จะไม่เสียใจเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้จับ มือหรือว่าไม่มงอะไรเงี้ยถ้าเข้าห้าก็ถือว่าเราทำดีแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ วันนี้เสียใจอยู่อย่างเดียวค่ะที่ไม่ได้ลงไปนอนกลิ้งแล้วก็ดิ้นแล้วก็กรีดกับพื้นเพราะว่าเราดันมงใหญ่
อ่าจริงๆใจเรามาตอนไหนคะว่ามงแน่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาเลยค่ะขนาดตอนจับมือกับเฟิร์นก็ก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกัน แต่ว่า ก็นั่นแหละก็เพิ่งมารู้พร้อมทุกคนนี่แหละค่ะว่ามงยังงงๆอยู่เลยว่าต้องยังไงก็ต่อค่ะตอนนี้
วินาทีเปลี่ยนวินาทีเปลี่ยนชีวิตเป็นยังไงบ้าง จับมือกันสองคน คิดอะไรอยู่พูดอะไรกันอยู่
เห็นวีนกันสองคนข้างหลังตอนเดินออกมา
อ๋อ ตอนนั้นใช่ไหมบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าอะไรวะ
บอกว่า บอกว่า อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เชิงว่าพูดเป็นประโยคหรือแบบว่าพูดเออคือ
ไม่ใช่ภาษามนุษย์นะคะ
feel แบบว่าจับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจับเขาบอกให้จับอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ฮาอีฮาฮูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่จับแต่คือหมายถึงว่าอืม
ยังไม่ได้มีคิวยังไม่ได้เห็นว่ามีคนให้คิวว่าต้องจับแต่ว่าหนูอะเห็นแล้วหนูก็เลยบอกว่ามีแล้วค่ะจับเถอะ
ใช่
เออ
ตอนนี้ก็ยังตั้งคำถามอยู่กับตัวเอง <laughs> ก็ น่าจะเป็นเรื่องพัฒนาการที่ผู้ใหญ่เห็นมากกว่าค่ะแล้วก็เขาน่าจะเห็นว่าหลินเป็นคนที่ อดทนแล้วก็มีความพยายามที่หมายถึงว่า คงที่ ต่อให้ตอนนี้หลินได้มงกุฎใหญ่แล้วแต่ว่าในหัวตอนนี้หลินคิดถึงเรื่องไปพม่าแล้วว่าจะต้องยังไงต่อดีให้ไม่อายลาติน
เออแสดงว่าเราก็อ่า คิดคิดคิดถึงเรื่องว่าเราจะอยู่ยังไงจะจมไม่จมจะแบบเออ
ใช่ค่ะใช่ใช่ตอนนี้คิดถึงเรื่องแล้วว่าสงสัยต้องลงเรียนเดินเพิ่มแล้วล่ะ
เออ
เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลยละกันไม่ต้องพักสักวัน
เออ
เรื่องเดินเหมือนเดิมเลยค่ะปัญหา เดิมๆก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
อย่างสิ่งหนึ่งที่หลินถูกพูดถึงมาโดยตลอดก็คือรูปร่างน้องน้องจริงๆว่าน้องมีความคิดเห็นยังไงกับตรงนี้
จริงๆเรื่องรูปร่างเนี่ยหลินก็ตอบค่อนข้างบ่อยเนาะว่าขาเรามันต่อไม่ได้จริงๆนอกจากบอสจะส่งหลินไปต่อขาก่อนซึ่งเวอินเตอร์ต้องรอสองปีซึ่งรอไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครรอหนูนะคะก็มันแก้ไม่ได้ค่ะแล้วก็ เราจะพยายามทำอย่างอื่นให้มันมากลบจุดด้อยในจุดจุดนี้ค่ะ
แต่สิ่งนี้มันทำให้น้องจริงๆน้องหลินก็แบบว่ามงได้ด้วยด้วยการที่ไม่จำเป็นต้องสูงเลยอะไรอย่างเงี้ยจะจะจะส่งแรงบันดาลใจนี้ยังไงบ้างครับ
ถูกต้อง เอาจริงๆตั้งแต่ก่อนมงหลินพูดเลยว่าถ้าหลินมงปีนี้จะเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนางงามไทยไปมากๆเพราะว่าผู้หญิงทุกๆคนไม่ว่าจะเตี้ยหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่มีความเป็นนางงามเลยหรือว่าแม้แต่กระทั่งการจะทำอาชีพอื่นๆที่คิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติไม่มากพอหลินเชื่อว่าตอนนี้หลินทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะว่าความพยายามไม่ได้ทรยศหลินแล้วนอกเหนือจากความพยายามก็คือความสม่ำเสมอความมีวินัยค่ะคือถ้าพยายามอย่างสมมติออกกำลังกายสามวันไม่ผอมนะคะ ก็ฝากถึงทุกๆคนค่ะไม่ว่าจะอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก้าวออกมาแล้วลองทำก่อนอันนี้ก็นอกเหนือจากสิ่งที่หลินมองตัวเองและเห็นตัวเองในวันนี้มากๆค่ะแต่ว่ามันก็มาถึงจุดนี้ได้
จริงมีน้ำ
จุดนี้ จุดนี้เคยสร้างความไม่มั่นใจให้เราบ้างไหม
เรื่องไหนคะ
เรื่องรูปร่างหรือเรื่องเสียงวิจารณ์ของคนที่แบบเข้ามาบั่นทอน
อ่า ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่หลินบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้แล้วจริงๆถ้าหลินมัวแต่คิดว่าเฮ้ยขาฉันสั้นวันนี้หลินคงไม่ได้เดินเพื่อมาเป็น Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
จริงๆมี moment หลังจากสวมมงมี moment น้ำตาคลอน้ำตาไหลบ้างไหมลูก
ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้น้ำตาไหลเลยค่ะถ้าน้ำตาไหลก็จะเป็นเรื่องตอนนี้รองเท้ากัดอย่างแรง
เออแต่ว่าจริงๆเรารู้สึกภูมิใจอยู่ในข้างในตัวเองลึกๆใช่ไหม
ภูมิใจค่ะแล้วก็ภูมิใจมากกว่านั้นก็คือได้ทำงานกับเพื่อนๆทุกๆตำแหน่งที่วันนี้ได้รับนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกตำแหน่งวันนี้ก็คือสนิทกันแทบจะทุกคนเลยดีใจมากๆที่ได้ทำงานกันเป็นทีมเดียวกัน
น้องเฟิร์นคะ
ครับ
หนูเอ่ออีกนิดเดียวจะถึงมงกุฎแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้ครับ
จ้ะ จ้ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ไม่เสียใจอะไรเลย ถ้าสังเกตก็คือไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเสียใจที่ไม่มงนะคะ
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าหนูเต็มที่มากๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็ คือผลที่ได้มันก็โอเค เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจหรือคิดย้อนหลังว่าแบบเราน่าจะทำอย่างนี้เราน่าไม่มีค่ะ อันนี้คือเฟิร์นปลดล็อกปลดล็อกตัวเองทุกอย่างจริง ๆ แล้วก็ยินดีกับเอ่อตำแหน่งของเฟิร์นที่ได้รับด้วยแล้วก็กับของเพื่อนๆทุกคนด้วย
การกลับมาอีกครั้งของเราถือว่าคุ้มค่าไหมครับ
มากๆค่ะ แล้วก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบแรงบันดาลใจให้กับคนที่ประกวดมิสแกรนด์มาหลายปี แล้วก็อย่างปาด้าก็เหมือนกันนะคะ
เออ
เนี่ยเราสองคนอาจเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนได้ เพราะว่าคือถ้าเราสู้แล้วก็มีความพยายามแล้วก็ตั้งใจอะยังไงอะเรากลับมาเราได้มงแน่นอนค่ะ
จ้ะ
ใช่
คือจริงๆแล้ว เราในวันนั้นเรามงเชื่อไหมว่าอาถรรพ์ อาถรรพ์มงขวัญใจใจเราไม่มง
มงอ่า
อ๋อไม่เชื่อค่ะ
อืม
<laughs> ยังยังยืนยันคำเดิมว่าไม่เชื่อนะคะ
<laughs>
เพราะว่าคือบริบทของเวทีมิสแกรนด์นะคะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ คือต่อให้แบบว่าคนเชื่อกันมาว่าอาถรรพ์แบบมงขวัญใจแล้วจะไม่มงใหญ่ อย่าไปคิดอย่างนั้น ถ้าเราคิดอย่างนั้นน่ะ เราก็ดูเหมือนคนไม่พยายามที่จะมงขวัญใจเลยอะไรเงี้ย คือเฟิร์นบอกไปแล้วว่าขวัญใจอ่ะทุกคนตั้งใจหมดหมดหมดแหละค่ะ รอบขวัญใจอ่ะไม่ว่าใคร แล้วเฟิร์นได้มันมาเฟิร์นก็ภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะหยุดแค่มงขวัญใจก็ยังสู้ต่อมาจนถึงตำแหน่งนี้ค่ะ
ค่ะวัน
มือถึงสองรอบ
อะไรนะคะ
มือถึงสองครั้ง
ใช
อืม
ความรู้สึกวันนั้นกับวันนี้ต่างกันยังไงบ้าง
่ เออต่างกันมากค่ะ เพราะว่านี่ก็คือเป็นรอบตัดสินชะตาชีวิตอะเนาะมันก็รอบสุดท้ายแล้วที่เราแบบว่าทำกันมาเป็นแบบเดือนกว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเออวันนี้วันสุดท้ายแล้วเอาเหอะมันจะเปลี่ยนชีวิตเราแล้ว
อืม
ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจกับทุกตำแหน่งจริงๆ
มีมงรองหนึ่งแล้วหลังจากนี้จะวีนฉ่ำกว่าเดิมไหมคะ
ฉ่ำกว่าเดิมแน่นอน เพราะเราก็มีมงอะเนาะเออมีตั้งสองมงอะเนาะเออก็วีนได้
อ่า เออ
อะไรนะคะ
ฉายาใบวี
ใบวีนใบวีนแฮชแท็กใบวีนมิสแกรนค่ะ
เอ ออ่ะ
เออ
น้อง ชุพรบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างใบมีน
ค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็พอใจกับตำแหน่งที่ได้นะคะ ทีแรกก็คือไม่ได้รู้สึกว่าที่ร้องไห้ไม่ได้รู้สึกเสียใจนะที่หนูไม่ได้ แต่ก็รู้สึกยินดีกับพี่หลินมาก ๆ เพราะว่าคิดไว้แล้วว่าถ้าหนูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยากแบบให้พี่หลินได้คุยกันไว้ก่อนหน้านี้ว่า ถ้าเกิดว่าเราได้จับมือกันน่ะ พี่ได้หนูก็จะไม่เสียใจ หนูได้หนูก็จะดีใจพี่ก็จะดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกยอมรับกับทุกตำแหน่งที่ได้ในวันนี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ทำออกมาได้ดีที่สุดใน part ที่วันนี้เราจะทำได้แล้วก็โอเคมากๆกับตำแหน่งที่ได้รับค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกใครเป็นพิเศษไหมคะอยู่ตรงนี้
ก็อยากจะบอกแฟนๆนางงามทุกคนนะคะ ว่าถึงหนูจะแบบงุ้งงิงกองแกงกองแกงอย่างนี้นะคะ แต่หนูก็คว้ามงมาให้ได้นะคะ
หลังจากนี้เพลงเราจะดังกว่าเดิมไหมลูก
ก็ดังกว่าเดิมก็จะเป็นจ๊าบ on tour ทั่วไทย
อ่า
แล้วเดี๋ยวมีเพลงใหม่
เอาสัก
เดี๋ยวมีเพลงใหม่ออกมาเลย
เอาสักท่อน
สักท่อนหนึ่ง
ใช่
จ๊าบของแท้เนี่ยจ๊าบของแท้ไม่ใช่จ๊าบตัวปลอมหนูจ๊าบของแท้จ๊าบของแท้เนี่ยจ๊าบของแท้หนูจ๊าบตัวจริงตัวมาจากท้องแม่
เออ อ่ะมาที่พราด้าบ้างค่ะเป็นควีนภาคเหนือเป็นไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มันหล่น
เออกลับมาครั้งนี้แบบว่าสำเร็จสูงสุดเหมือนกัน
ก็ ก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่สมเขาเรียกว่าอะไร
ชิ
คุ้มค่าที่สุดเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นครั้งที่สามของหนูด้วยแล้วก็จริงๆ
บินบินเฉย
มันก็มีความรุ่มๆดอนๆเนาะ
บินบิน
อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าช่วงแรกหนูอาจจะหายไปบ้างหรือว่าอะไรบ้างแต่จริงๆหนูไม่ได้หายไปไหนนะหนูร่วมกิจกรรมแล้วก็ถ้าใครเห็นหนูจะติดทุกแคมเปญแต่ว่าแสงมันอาจจะยังไม่ถึงหนู
ค่ะ
เต็มที่นะคะ แล้วพอ
ปล่อยเลย
มันได้เคลียร์เรื่องที่เราคาใจหรือเรื่องที่เราไม่สบายใจแล้วเราได้ปลดล็อกอะค่ะหลังจากห้องดำหนูก็บอกเลยว่าหนูก็
ทิ้งไว้
แบบว่าดับเครื่องชนเต็มที่นะคะ เพราะว่าภาคเหนือก็ยังว่าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือจริงๆทุกคนมีความสามารถหมด แต่คือสิ่งที่ด้า มั่นใจเลยว่าด้ามีแบบ มอบให้ทางองค์กรได้แน่นอนคือความ loyalty
อืม
แล้วก็ด้ามั่นใจว่าความสามารถที่ด้ามีอะ จะเป็น บี ที่สี่ให้ด้าได้
อืม
ใช่ด้าอาจจะทำอาจจะขายไม่เก่งเท่าคนอื่นตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่ด้ามีด้ามั่นใจว่าด้าทำเงินให้องค์กรได้แน่นอน
อันนี้เพราะ
ซึ่งด้าก็ต้องขอบคุณพี่วัดจริง ๆ ที่เห็นสิ่งนั้นในตัวหนูแล้วเลือกให้หนูเป็นเป็นคุณภาพ
ลุคนี้มีส่วนที่ทำให้เรามาไกลขนาดนี้ไหมคะลูก
อ่า เหตุเกิดจากเมื่อวานค่ะคือเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะหนูก็แบบมาซ้อมวันสุดท้ายหนูก็กะว่า
ค่ะ
เออ อะไรจะเกิดก็เกิด อยากทำอะไรก็ทำแล้วนาทีนั้นแบบมาซ้อมวันสุดท้ายขอแบบ
อืม ค่ะ อืม
อยากทำในสิ่งที่เราเคยคิดไว้ว่าเฮ้ยถ้าเรามาแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะ ดัน ดีเฉยกลายเป็นกระแสที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ซ้อมรอบลองไฟก็มงลงแล้วก็แบบว่า เออ
เออ
มันมันมันสร้างความมั่นใจให้ตัวเรามากขึ้น ก็เลยตัดสินใจว่า ตัดเลยแล้วกันค่ะแล้วก็ตัดจริงๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ใส่วิกนะคะพี่พี
อ๋อ
ใช่ค่ะ ตัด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 ก่อนขึ้นเวทีข้างหลังเลยค่ะ
ค่ะอ่ะ
จริงๆภาคเหนือมันเหมือนจะเลือกยาก
ใช
เรามอง่ว่าตัวเรามีอะไรที่แบบทำให้บอสแบบ ถึงเอา
คือหนูว่าบอสเขาแค่อาจจะแบบขู่ๆไว้เฉยๆอะค่ะ <laughs> แต่หมายเหมือนอยากให้หนูแบบฟิตฟิตมากขึ้นแบบว่าเร่งเครื่องหน่อยว่าเฮ้ยมันไม่มีใครนะ you แบบ you you ทำได้ you ต้องแบบพยายามมากกว่านี้ หนูก็เลยแบบรีบโชว์ให้เห็นเลยว่าหนูทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็น่าจะเป็นวันคอนเสิร์ตนะคะ ที่พี่วัดได้เห็นความสามารถของหนูแบบเต็มๆนะคะ เห็นความเป็นตัวเองความ natural จากหนู แล้วก็ความสามารถที่หนูจะสามารถตอบแทนองค์กรได้ด้วย
อันนี้ที่สุดของพาดายังหลุกมาสามครั้งเราได้ตำแหน่งนี้จะอยากจะไปต่ออีกไหมหรือว่ายังไง
คือ จริงๆ หนูว่ามันมาเกินที่หนูคิดด้วยซ้ำหนูว่าแค่ติวแค่หนูติดทีมอะก็มันก็เกินฝันแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า ก่อนหน้านี้หนูติด top ยี่สิบ ตลอดใช่ไหมคะปีนี้มัน กะว่าแค่ขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งมันก็ดีแล้วนะคะสำหรับผลงานเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ไฟแรงแล้วก็ผลงานดีแทบทุกคนนะคะ ซึ่งหนูเป็นคนหน้าเก่ามันก็ต้องทำงานหนักขึ้น
จริงๆก็กดดัน
มากขึ้นใช่ค่ะกดดันช่วงแรกยอมรับเลยค่ะ แต่ว่าพอเราปลดปล่อยแล้วเป็นตัวเองมากที่สุดอะค่ะ มันกลับกลายเป็นว่าสิ่งสิ่งที่เราเป็นตัวเองที่สุดนี่แหละค่ะ มันทำให้เราโดดเด่น
อ่าพี่เหมยบ้างลูกเป็นยังไงบ้างความรู้สึกพูดก่อนเลย
ก็ ดีใจมากๆค่ะ เหมือนเหมือนตัวเองกำลังฝันอยู่เลยตอนนี้ <laughs> เมื่อวานยังยังยังเป็นเหมยที่คนดู
ค่ะ
สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อยู่เลย แต่ว่าวันนี้เราได้เข้าองค์กรแล้วสมอย่าง ปรารถนาแล้ว ขอบคุณป๊าป๊าขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณพี่ๆขอบคุณทีมงานมมหาสารคามทุกคน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจที่ช่วยผลักดันหนูนะคะหนูรู้สึกว่า
ค่ะ
หนูจากนี้หนูจะไปทัวร์เกาหลีให้ฉ่ำเลยค่ะ
<laughs> เป็น T-Pop ด้วยเนาะ
นอกจากจะได้ตำแหน่งรองอันดับอันดับสี่แล้ว เรายังได้ตำแหน่ง T-Pop ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ
เออ
รอติดตามผลงานได้เลยนะคะ
จริงๆเอ่อเหมยอยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบมองเราเป็นแรงบันดาลใจไหมเพราะว่าแบบหลายเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงเรื่องอะไรหลายอย่างมาตลอด
เรื่อง body เรื่องอะไร
ถ้าพูดตามความจริงคือหนูเก็บเขามาเป็นแรงบันดาลใจด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าหลายๆคนบอกหนูว่าเพิ่งดูครั้งแรก เพิ่งซื้อของครั้งแรกจากนางงามคนนี้ หรือว่าดูหนูเป็นไอดอลในเรื่องการลดน้ำหนัก หรือว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจ ความน่ารักความน่าเอ็นดู คือหนูเก็บคำพูดของเขาอะค่ะ มาเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าถ้าสังเกตได้ว่าเรื่องดราม่าหนูก็ตีคู่กันมาเรื่อยๆ ซึ่งมันต้อง balance ให้อยู่นะคะว่าเราจะเอาจิตใจเราไปทางไหนดี เราจะมุ่งมั่นไปทางไหนดี ฉะนั้นหนูจึงขอบคุณเขามากๆ ถ้าไม่มีพวกเขาในวันนั้นก็คงไม่มีจิตใจในการสู้ในวันนี้ เรื่อง toxic ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าทำให้เราได้รู้จุดด้อยของตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้เร็วมากขึ้น ส่วนกำลังใจก็สำคัญเหมือนกัน ให้เราได้มองได้รักตัวเองมากขึ้น ใช่
แสดงอะไรแสดงว่าสองสามวันที่ผ่านมาที่โดนถล่มเยอะๆไม่ได้มีผลกับการทำโชว์วันนี้เลยใช่ไหม
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าด้อมของหนูทั้งสี่ด้อมคือให้กำลังใจมากๆ คือ no สน no care โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็โฟกัสอนาคตเท่านั้น
อยากจะบอกอะไรคนทางบ้านไหมคะครอบครัวหรืออะไรเป็นพิเศษไหมลูก
<sighs> หนูทำได้แล้วนะ <laughs> พ่อจะได้กลับบ้านแล้ว
เออจ้าโอเคอ่ะพี่หลินลูกแบบหลังจากนี้ต้องทำอะไรอีกเยอะเออคิดอะไรแบบคิดไม่ทันหรอกแต่ว่าอยากจะแบบบอกอะไรแฟนๆนางงามไปบ้างไหมลูกเออ
ก็ ฝากติดตามกันเรื่อยๆค่ะ อย่างที่หลินบอกว่าหลินเป็นคนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ ก็ ถ้ามีผลงานเพิ่มเติมมาก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังต้องไปเวทีที่พม่ากันต่อนะคะ ก็อย่าเพิ่งเลิกเชียร์นางงามคนนี้นะคะ
ขอถามเรื่องนึงนะคะลูก เกี่ยวกับโพสต์เกี่ยวกับเรื่องคุณแม่ เป็นยังไงบ้าง
ก็คุณแม่ตลอดระยะเวลาที่มาประกวดนะคะ คุณแม่ก็โกหกว่าเป็นลำไส้อักเสบ แล้วก็ผ่าตัดเราก็งงอยู่ว่าเป็นแค่ลำไส้อักเสบผ่าตัดทำไม สรุปก็คือคุณแม่เป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ แต่ว่าจริงๆหลินเป็นคนที่แยกแยะได้มากๆ แต่ว่าหลินแค่ไม่ชอบที่เขาโกหกหลินเฉยๆ แต่ว่าก็เข้าใจแหละเพื่อความสบายใจ แต่ว่าสุดท้ายหลินก็รู้อยู่ดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ หลิน เอ่อถดถอยเรื่องกำลังใจค่ะ แต่แค่เป็นห่วงเขามากกว่า
จริงๆเรื่องมันเกิดขึ้นก่อนที่จะ วัน final นี่ประมาณสอง
ใช่ค่ะใช่
แล้วเราคุยกับคุณแม่เรา
คุยโทรคุยกันตลอดค่ะ แม่ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวแบบผ่าตัดเสร็จเขาเอาผลตรวจไปตรวจนะว่าไอ้มะเร็งก้อนเนี้ยออกไปจากร่างกายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ซึ่งอันนี้ก็รอติดตามผลอยู่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ คว้ามงจะได้เอาไปบอกแม่เผื่อแม่แบบดีใจหลุดออกจากลำไส้ไปเลย
อืม เออ
มีมีใครบนอะไรไหมลูก
<chuckles>
เออพี่หลินนะก่อนก่อนมีอะไรบ้างไหมลูก
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
หลินเป็นคนไม่บนบาน
เหมือนกันค่ะ
เออปีนี้แปลกมาก
เออ
ใช
กลายเป็นมานั่ง
ปีนี้ไม่มีใคร
่
นึกแล้วแบบเฮ้ยหนูไม่ได้บนเลย
มูเลยใช่ไหม
หนู
อ๋อคุณ
เนี่
ค่ะ
เหมยคุณเหมยมูอะไรไหมลูก
ย
หนูคือไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ แล้วก็ไหว้พระพิฆเนศด้วย แล้วก็มีสีผึ้งด้วยค่ะ คือถ้าเป็นเรื่องบนเนี่ยก็คือว่า จะจะรำถวายแล้วก็มี อ่าไข่ค่ะ <laughs> คือไม่เคยบนไม่เคยที่ไหนเลยคือเอาทุกทางค่ะ
อ่า อ่ะสุดท้ายเนาะพี่หลินเอออยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหม
ขอบคุณบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลนะคะ แล้วก็ขอบคุณแทนทุกคนด้วย เพราะว่าการที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่บอสมอบให้เรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ เอาจริงๆขอบคุณคนรอบข้างทุกคนที่ไม่ toxic ใส่เราก็พอค่ะ เพราะว่า เป็นนางงามเนาะเจอแต่เรื่อง toxic toxic วันนี้ก็เชิญเลยค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราก็สนแต่คนที่เขารักแล้วก็ support เราอย่างเช่นแฟนๆทุกคนบางคนก็เนี่ยมานั่งรอพวกเราแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องขอบคุณองค์กรเป็นหลักก่อนที่มองเห็นประสิทธิภาพในตัวพวกเราค่ะ
มิสแกรนด์คนใหม่อาจจะถูกคาดหวังเรื่องกระดานหุ้นเรื่องของรายได้เรื่องของอะไรอยากจะพูดอะไรตรงนี้ไหมลูก
คนต่อไปหมายถึงปีหน้าเหรอคะ
ของของหนูนั่นแหละค่ะ
อ๋อไม่ไม่กดดันค่ะ
คนใหม่คนใหม่คนใหม่
เราอยู่ใน เราชัดเจนมาแต่แรกเรื่อง business ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องกระดานหุ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ต้องเจอนะคะ ก็ มีหน้าที่อย่างเดียวค่ะ ทำให้กระดานหุ้นขยับเป็นสีเขียว มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ท้ายแนะนำตัวหน่อยลูก แกนไทยมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ว้าว
อุ้ย
อ่ะ
พูดว่าอะไร
เปลี่ยนใหม่แล้วนะ ไม่ใช่ภูเก็ตแล้วนะ สระไอทอทาไม่ใช่ สระไอทอทหารยอยักษ์
มาลินชรานันท์ Miss Grand Thailand
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่อยากเปิดโทรศัพท์เลยอะ
บ้าเขาชื่นชมเธอหมดเลย
ช้ำเลยเหรอ แม่อย่า